ยิ่งเราดูแลรักษาสุขภาพเรา เร็วและดีเท่าไหร่เนี่ย เอ่อ ซีคิดว่ามันคุ้มค่ามากค่ะ กับระยะยาวค่ะ ซี อภิวดีปิยธรรมรงค์นะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิจัยอยู่ที่ เนคเทค นะคะ สวทช สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ เป็นนักวิจัยทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักวิจัยเนี่ยก็ทำงานค่อนข้างหนัก ทำงานเลิก เลิกจากที่ออฟฟิศแล้ว แต่ว่ากลับมาทำที่บ้านต่อนะคะ ชีวิตประจำวันก็จะนั่งโต๊ะซะส่วนใหญ่เลยค่ะ บางทีก็ทานข้าวไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ แล้วเริ่มมีภาวะ เอ่อ ไขมันสูง แล้วก็เริ่มอ้วนนะคะ โดยเฉพาะใน ในโซนที่เราใช้นั่งอะค่ะ <laughs> ก็เริ่มสังเกตได้แล้วว่า เอ้ย น้ำหนักขึ้น แล้วก็ผลตรวจร่างกายเนี่ย ก็บ่งบอกเลยว่าเรามีไขมันในเลือดสูงค่ะ ก็เลยเริ่มแบบ เอ๊ะ ต้อง ต้องดูแลสุขภาพ แต่ใน ในอีกทางนึงก็คือ งานมันก็ไม่สามารถที่จะให้ ให้เรามีเวลาที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ จุดเปลี่ยนก็คือว่าพบว่าตัวเองเป็นซีสค่ะ ซีสที่รังไข่ แล้วก็จะต้องได้รับการผ่าตัดโดยเร็ว เพราะว่าก้อนใหญ่มาก คุณหมอเกรงว่ามันจะแตกได้ค่ะ การผ่าตัดดำเนินไปเรียบร้อยดีนะคะ ก็ทำให้เราตระหนักมากขึ้นว่าวิธีการใช้ชีวิตของเราอ่ะ มันไม่โอเคอะค่ะ มันเลยทำให้เกิดโรคแบบนี้ขึ้นได้ ก็เลยเริ่ม เริ่มมองหาว่า เอ๊ะ ทำยังไงดี ก็ ก็คือเริ่ม เริ่มมีความคิดละช่วงระหว่างพักฟื้นว่า เอ้ย เราจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองแล้วนะ โรคภัยมันใกล้ตัวมากกว่าที่คิดอะค่ะ รู้จักกับ IF อะค่ะ การ การดูแลสุขภาพแบบ IF เราก็เลยเริ่มศึกษาจริงจังค่ะว่า เอ๊ะ การที่เราทานอาหารเร็วขึ้น มันคลับคล้ายคลับคลากับการทำ IF แบบ แปดทับสิบหก ว่าเรา เราทานอาหารมื้อเช้าตอน แปดโมง เราทานอาหารมื้อสุดท้ายตอน สี่โมงเย็น เอ้ย มันเข้าข่าย แปดสิบหก พอดีเลย เราก็ทำการศึกษาก่อนค่ะว่า เอ้ย มัน มันทำได้จริงหรือเปล่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็ประกอบกับ จาก จากที่ได้ไปศึกษาดูนะคะ เขาก็บอกว่า IF เนี่ยจะช่วยให้ เกิดการใช้พลังงานไขมัน เกิดการใช้ไขมันในร่างกายเราเนี่ย สูง เอ่อ ก็จะช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้นะคะ ก็เลย อ๋อ ลองดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนค่ะ ที่ ที่ทำให้มาสนใจ IF แล้วก็เริ่ม เริ่มทำ IF ค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันแรกค่ะ ต้องต่อสู้เยอะมากค่ะกับเรื่องความหิว ด้วยนิสัยเดิมๆของเราเนี่ย ถ้าเราหิวตอนกลางคืนเนี่ย เราก็มักจะนึกถึงมาม่าอย่างเดียวเลยค่ะ มันยั่วยวนเหลือเกิน เป้าหมายของเราคือเราเพิ่งผ่าตัดมานะ เห็นไหมว่าวิธีการดูแลตัวเองแบบเดิมมันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ ก็เป็นแรงจูงใจว่าแบบมาม่าโน นมกล่องเล็ก เพื่อแค่ให้ ให้หายหิว กระเพาะไม่เป็นแผล เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะคือว่าเวลาที่เราเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราจะเปลี่ยนแค่ทีละอย่างเดียว แล้วเปลี่ยนให้สำเร็จก่อน แล้วเราค่อยเริ่มที่จะเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง ไซเคิลของซีก็คือ ยี่สิบเอ็ด วัน หรือว่า สาม อาทิตย์อะนะคะ ในช่วง ไซเคิลแรกสุดเลยอะค่ะ ซีไม่เปลี่ยนอาหารเลยค่ะ ก็คืออยากทานอะไรทานตามนั้น แต่ขอให้ทานใน ในเวลาของ IF เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงเรื่อง เรื่องเวลาก่อนเป็น priority แรกค่ะ แต่พอเข้า ไซเคิลที่สอง ยี่สิบเอ็ด วันถัดมาค่ะ ซีถึงจะเริ่มปรับเรื่องของอาหารที่ที่ทานเข้าไป เพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าเรามีช่วงเวลาของการ enjoy eating ที่เรา enjoy เนี่ยค่ะ ได้ ได้น้อย เพราะฉะนั้นเราเลือกอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็อร่อยด้วย สิ่งสำคัญคือ ซีมีการตรวจวัด ตรวจวัด เอ่อ ค่าต่างๆเนี่ยตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าสภาวะของเราเนี่ยยังโอเคอยู่ไหม ยัง เมนเทน ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่ามันกำลังหลุดทิศทางไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจาก จากการวัดผลพวกนี้ค่ะ ก็ทำให้เรารู้ได้ว่า เออ มัน มัน มันโอเคที่จะเปลี่ยนในบางช่วงแล้วกลับมาสู่รูทีนเดิมค่ะจริงมันอาจจะฟังดูขัดแย้งนะคะ แต่ซีอะเชื่อว่าถ้าทำอย่างมีความสุข มันจะช่วยเราเยอะมากเลยค่ะ อย่าง อย่าง อย่างที่บอกว่าซีอะชอบทานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซีก็จะไม่ได้แบบสุดโต่งว่าแบบอันนี้ทานไม่ได้นะ แฮมเบอร์เกอร์ยูทานไม่ได้นะ แต่ซีอะก็จะมองว่าเอาทานได้สิ เพราะว่าเนี่ยเรา เราอยู่ในช่วงเวลา IF ของเรา เราทานได้ เราก็จะรับรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะว่า อ๋อ แฮมเบอร์เกอร์มันมีไขมันเยอะ แปลว่าเดี๋ยวเราอาจจะไปลดมื้อหน้าหรือว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยลดอาหารประเภทไขมันลง แล้วเราก็เราก็ทานโดยที่ อ่ะ เรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงต่อ เราจะไม่รู้สึกผิด แล้วเราก็ enjoy กับมันเต็มที่ว่าแบบโอ้เราชอบทานอันเนี้ย พยายามทำทุกอย่างให้ให้มีความสุขค่ะ แล้วเราเราจะช่วยได้เยอะ คืออย่าไปบังคับตัวเองมากอะค่ะ เหมือนกับเรา relax บางอย่างได้ ถ้ามันยังไม่ได้แบบโอ้โหไปทำร้ายเป้าหมายใหญ่ของเรา เหมือนกับบางบางครั้งพอเวลาหิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถามตัวเองว่า เอ้ย เราเราทำทำไมนะอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นน่ะตอบตัวเองว่าแบบ อ่า ถ้าเธอไม่ทำ เธอก็จะไปเจออาการที่จะต้องผ่าตัดเป็นโรคหนักๆ ทั้งๆที่เธอไม่ไม่เคยคิดว่าเธอจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นน่ะตอบตัวเองว่าเราต้องกลับมาดูแล ชีวิตของเราจริงๆแล้วนะ ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ย เราก็จะเกิดโรคร้ายหรือว่าจะต้องไปผ่าตัดอีก ซีเองอะค่ะ ถ้าซีไม่เจอ ไม่เจอที่ซีต้องรีบผ่าตัดเนี่ย มันก็ไม่กระตุกให้ซีรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องดูแลตัวเองแล้วจริงๆนะคะ เพราะว่า ทุกคนภาพภาพลักษณ์ของซีคือเป็นคน healthy เป็นคนที่ hyper ออกกำลังเยอะ ทำงานเยอะอะไรเงี้ย เราเราคิดมาตลอดว่าจริงๆแล้วเราแข็งแรง แต่จริงๆไม่ใช่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากบอกทุกทุกท่านนะคะว่า ยิ่งเราดูแลรักษาสุขภาพเรา เร็วและดีเท่าไหร่เนี่ย เอ่อซีคิดว่ามันคุ้มค่ามากค่ะ กับระยะยาวค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องไปเจ็บตัวไม่ต้องกินยา ยิ่งเราทำให้เป็นรูทีนได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่ต้องคิดที่จะ คือเราไม่ต้องทำงานเพิ่มอะค่ะ เพราะว่ามันกลายเป็น ชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว เราก็จะมีพลังไปทำสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆอย่างอื่นได้เพิ่มอีกค่ะ
K O.